มิวซี่รีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รถสวยเข้าใหม่ของมิวเนี่ย รับประกันเลยว่าจะต้องเรียกยอดวิวได้แน่นอน เพราะว่ารถที่มิวนำมาอยู่ข้างหลังนี้นะคะ มันเป็นรถโฉมที่จะต้องซื้อเก็บ เอ่อขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะ ใครที่กำลังเล็งหารถ Honda ใช้งานอยู่เนี่ยแล้วชอบ Civic เป็นพิเศษเนี่ย เราแนะนำคันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Honda Civic หนึ่งจุดห้า Hatchback นะคะ เกียร์ ซี วี ที ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้เลย Honda Civic Hatchback รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Limited ที่เราจะต้องซื้อเก็บเลยค่ะ ใน Civic Hatchback ใหม่นี้นะคะ ยังคงมีรูปร่างที่เฉียบคมหรูหรา แต่คงความสปอร์ตดุดันไว้นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีดำเงาค่ะ กันชนหน้าหลังนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ เน้นลายรังผึ้งขนาดใหญ่ค่ะ สวยงามสปอร์ตมากๆเลย บริเวณกันชนหน้าก็จะมีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ด้วยนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี ค่ะ ส่วนในท้ายรถนะคะ มาในสไตล์แฮชแบ็กที่ออกแบบค่อนข้างลาดเอียง ใกล้จนเกือบจะเป็นแบบลิฟต์แบ็กนั้นเนี่ย โดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ทรง C shape นี่เลยค่ะ รับกับแนวสปอยเลอร์จนเป็นชิ้นเดียวกัน สวยโคตรสปอร์ตเลย
What you gonna do?
Civic ตัวนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ เป็น วีเทค Turbo นะคะ กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันใกล้ๆเลยนะคะ Honda เนี่ยเขาระบุว่าคันนี้ให้กำลังเทียบเท่าเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตร แต่มีอัตราประหยัดน้ำมันเทียบเท่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถือว่าจิ๋วแต่แจ๋วมากเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นสีดำก็คือเรามีเก็บงานให้บางส่วนนะคะ แต่รถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะ แต่ว่ารถมันเป็นสีดำเราก็ต้องเก็บรอยขนแมวบ้างเล็กน้อย แล้วก็มีการขัดสีทำความสะอาดสปารถอย่างดีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างตัวนี้ตัว บังโคลนตรงนี้นะคะเขาจะมีไฟเลี้ยวมาด้วย แล้วก็ล้อแม็กค่ะ มาพร้อมล้อแม็ก เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นสี two-tone ขอบ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นยางมิชลินค่ะ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ยางนี้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ก็ยังเหลืออันนี้ให้ให้ให้ลูกค้าดู เรื่องของปียางนะคะ แต่ว่าตัวดอกก็ยังเหลือขับได้นะคะ ใช้งานได้อีก หนึ่งถึงสอง ปีเลยค่ะ และเป็นยางยี่ห้อดีอยู่แล้วนะคะ มาถึงตัวด้านข้างหูกระจกเนี่ยนะคะ ลูกค้าเก่าเนี่ยเขาติดเป็นชุดครอบเคปล่ามาก็ สวยดุดัน เป็นแบบเท่ๆ เข้ากับตัวรถสีดำมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างตรงนี้เรียบเนียนหมดเลยนะคะ สีสวยปัดเงาขัดขนแมวมาเรียบร้อย สีดำสวยมากเลย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีเส้นๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวระบบไล่ฝ้ากระจกหลังนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง สองจุดนะคะ มีติดตรงกันชนท้ายชิ้นล่างนี้ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม สวยหรูหรา นะคะ สปอร์ตมากเลย มาพร้อมสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ ติดมาตรงนี้สปอยเลอร์หลังนะคะ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดูกันค่ะ ฝาท้ายเนี่ย อันเนี้ยมันมันยังมันมีสวิตช์ไฟฟ้า แต่ว่าเวลา ปิดเนี่ย เรายังจะต้องใช้มือดึงตรงนี้นะคะ ในการปิดอัตโนมือกันไป <laughs> ค่ะเอ่ออันนี้คือด้านท้ายการใส่ของรุ่น HATCHBACK เนี่ย ข้อดีของพวกห้าประตูเนี่ยก็คือมันจะสามารถพับเบาะหลังได้ เดี๋ยวมีพับเบาะให้ดูว่าพื้นที่เก็บของด้านในเนี่ยมันมันมันกว้างมากมากๆเลยนะคะ Honda เคลมว่ากว้างกว่า Mazda สาม ถ้าเทียบรุ่นกันนะคะ เดี๋ยวมิวไปพับอีกข้างนึงให้ดูค่ะ เวลาพับก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวกล้องซูม มันจะมีตัว คันชักตรงนี้นะคะ เรางัดขึ้นมาเข้าหาตัวแบบนี้ แล้วก็ดึงเบาะลงมาได้เลยง่ายดายมาก ก็คือสามารถพับ วางของชิ้นยาวๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยางอะไหล่ด้านล่างกัน นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นยางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือนะคะ ครบชุดเลยค่ะ รถเดิมๆสวยๆเลยค่ะ ภายในก็ให้คงความสปอร์ตมาเต็มที่เลยนะคะ เปิดเข้ามาก็จะได้เป็นโทนสีดำเลยนะคะ อันนี้หุ้มเบาะหนังจากโรงงานนะคะ มาเป็นสีดำ เบาะไฟฟ้าเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนัง มีมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยค่ะ ระบบนี่อัดแน่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบเดี๋ยวเราขึ้นรถกันดีกว่าค่ะ ตรงโซนภายในหลังคาเนี่ย Honda ก็ให้มาเป็นสีดำ ซึ่งคือรวมๆแล้วเนี่ยดูสปอร์ตมากๆเลย ใครที่คุมโทนชอบโทนเข้มขรึมเนี่ย ก็แนะนำเลยนะคะ คันนี้ได้เลย แต่ว่าใครที่ชอบภายในสว่างก็ไม่เหมาะนะคะ มาคันนี้ก็เป็นปุ่ม Push Start นะคะ เราจะกดปุ่ม Start รถจากตรงปุ่มนี้ นี่ค่ะ โอเค หน้าจอเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอเดิมของ Honda เลยค่ะ ตัว แอร์ เวลาเปิดเรากด Climate ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถทัชบนหน้าจอได้เลย ในการปรับอุณหภูมิ หน้าจอนี้ก็จะเล่นเชื่อมต่อบลูทูธ มี Navigator ด้วยนะคะ ในนี้ก็จะเป็นหน้าจอเดิม สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทูธ เสียบสาย ยู เอส บี ก็ได้นะคะ ได้หมดเลย มาถึงตัวเกียร์ ระบบเกียร์เป็น ซี วี ที นะคะ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า อันนี้เป็นปุ่มกดเพื่อเข้าโหมดประหยัดพลังงานค่ะ ตัวนี้เป็น auto brake hold ซึ่งเวลาต่อจอดติดไฟแดงหรือจอดรถแล้วเหยียบเบรกค้างไว้เนี่ย ระบบนี้เปิดทำงานด้วยการกดปุ่มเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ไปเกียร์ P หรือเกียร์ N นะคะ ใส่เกียร์ D นี่แหละกดเหยียบเบรกค้างไว้ เขาก็จะทำงานให้รถหยุด start นิ่ง ถ้าเราจะไปต่อก็คือเหยียบคันเร่งเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ก็มีช่องเก็บสัมภาระค่ะ อ่า ตัวนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ อยู่ตรงนี้ตรงที่พักแขนด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของ อันนี้ช่องวางแก้วน้ำนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ออโต้คู่หน้า คู่หน้าก็คือฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งหน้านะคะ เป็นออโต้เลย แล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้า พับด้วยไฟฟ้า แอร์แบ็กมีรอบคันเลยนะคะ มีม่านตรงนี้ด้วย แล้วก็มีอยู่ตรงเบาะด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do.
มาเดี๋ยวเรามาลองขับ คือเหยียบเหยียบแล้วขึ้นเลย เหยียบแล้วมาเลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เจ๋งจริงและทรงสปอร์ต ขับดี เนี่ยเนี่ยเหยียบแล้วขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ยคือดีนะ คืออัตราการเร่งดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องรอรอบเลย เหยียบพุ่งต้นดี ปลายก็ดีค่ะ อยากให้มาดูรถมาลองขับกันก่อนนะคะ ถ้าใครที่กำลังเล็งหา Honda Civic ใช้งานแล้วเนี่ย มิวแนะนำเลยว่าเป็น เอฟ เค ตัวเนี้ย ต้องซื้อเก็บเลย เพราะว่าเออมันเป็นตัว limited ที่ Honda ทำขึ้นมา แล้วตอนนี้เขาก็ทำเขาก็ไม่ได้ทำแล้วนะ ไม่มีตัวนี้ขายแล้วนะคะ และสีดำเนี่ยซื้อง่ายขายคล่อง ใช้ใช้แล้วแบบเท่ๆเลยค่ะ ก็วันนี้เราพามาขับกันนะคะ เดี๋ยวเหลือแต่ลูกค้าต้องมาลองเองแล้วล่ะ ของมิวเนี่ยลองแล้วแบบมิวบอกเลยว่ามิว happy ทุกอย่างดีหมดช่วงล่างดีหนึบแน่นเกาะถนน และอีกอย่างเรื่องของ Honda เนี่ยเขาเป็นรถตลาดที่ซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็maintenance ดูแลรักษาง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย ราคาป้ายแดงคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท แต่วันนี้คุณซื้อได้ในราคาแค่หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Honda Civic Hatchback ตัว Turbo ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ รถนิยมยูสคาร์เราขายราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะไฟแนนซ์มาเลยยอดจัดล้นๆเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างใช้บวกในยอดจัดได้หมดเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ ซื้อสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลูกค้าสอบถามข้อมูลได้ตามหน้าจอ contact ที่มิวขึ้น contact ของมิวให้อยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เราอยู่ที่ตลาดรถยนต์นานาบางบัวทองนะคะ อยู่ในข้างๆโลตัสไซน้อยค่ะ มิวอยู่ชื่อเต็นท์ว่ารถนิยมยูสคาร์นะคะ ล็อกคิวเก้าสิบสี่ โซนเปิดใหม่โซนด้านหลังนะคะ ลูกค้าท่านใดสอบถามทางก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ โทรมาก็ได้หรือว่าไลน์มาก็ได้นะคะ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ เดี๋ยวมิวขึ้นภาพหน้าร้านของมิวแล้วก็ตัวแผนที่ที่สามารถนำโทรศัพท์มาสแกนดูหมุดที่ตั้งของร้านได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมง่ายมาก เราส่งเซ็นนะคะ เดี๋ยวมีไฟแนนซ์บริการถึงบ้าน ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ส่วนจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ก็ขึ้นมาเซ็นที่หาดใหญ่อย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดอยากจะเหลือเงินกลับบ้านก็ได้นะคะ ไม่ได้ให้ทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับทะเบียนออกให้นะคะ ทะเบียนนี้ไม่ได้ให้ ลูกค้าก็สามารถมาดูรถมาลองขับก่อนได้ค่ะ รับประกันรถสวยถูกใจแน่นอน คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามคลิปนิวมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคันหน้าเราเจอกันรถสวยถูกใจแน่นอนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย